วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับตัวเราเตอร์บวก แอร์การ์ด นะครับใส่ซิมใช้งานได้เลยนะครับ ชุดนี้จะเป็นชุดเราเตอร์ยี่ห้อ Huawei นะครับรุ่น HG630 นะครับ บวกกับ แอร์การ์ด สเปคดาวน์โหลด 21.6 เมกนะครับผม ในส่วนของอุปกรณ์จะมีตัวเราเตอร์นะครับแล้วก็มีอะแดปเตอร์แล้วก็มีสายแลนนะครับแล้วก็มีแอร์การ์ดนะครับ ทั้งชุดตามรูปภาพนะครับผม ทีนี้เราไปดูในส่วนของ การทดสอบเรื่องของความเร็วนะครับก็คือดาวน์โหลดนะครับ speed นะครับ แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนของการใช้งานนะครับซึ่งเราจะทดสอบกับพวก YouTube นะครับซึ่งมีการดาวน์โหลดค่อนข้างสูงนะครับดังนั้นเราจะดูว่า ถ้าเรากรณีที่เราใส่ซิมที่ทดสอบเนี่ยจะเป็นซิมขนาด 10 เมกแบบไม่ลด speed นะครับถ้าเราใส่ซิมแบบ 10 เมกไม่ลด speed แล้วเนี่ย มันจะ รองรับ ดาวน์โหลดได้ตามแพ็กเกจหรือไม่นะครับ โอเคครับ ในส่วนของตัว เราเตอร์เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูนะครับ อันนี้เราเข้ามาให้ดูนะครับว่าอันนี้เรามีการเชื่อมต่อตัวเราเตอร์ตัวนี้อยู่นะครับ อย่างเดียวเลยครับไม่มีอินเทอร์เน็ตตัวอื่นนะครับมีแต่ชุดเราเตอร์ชุดนี้นะครับก็จะเป็นเนี่ยรุ่น HG630 นะครับอันนี้คือ gateway ของมันนะครับ เราไปดูในส่วนของ Test Speed นะครับโดย Test Speed ตรงนี้เราจะ test 3รอบนะครับเพื่อให้ได้ค่าดาวน์โหลดที่ เป็นค่าเฉลี่ยที่ตรงนะครับว่ารองรับ ดาวน์โหลดได้ตามแพ็กเกจหรือไม่นะครับ ในช่วงเวลาที่เรา test speed นะครับเราไม่ควรทำอย่างอื่นนะครับเราควร test ให้เสร็จก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราทำอย่างอื่นไปด้วยมีการเข้าเว็บมีการเล่นเว็บไปด้วยนะครับ speed ที่ได้มันจะถูกดึงออกไปนะครับดังนั้นเรา test ให้เสร็จก่อนนะครับ ในส่วนชุดของเราเตอร์ แอร์การ์ด ตัวนี้จะรองรับซิมขนาดใหญ่นะครับ ค่ายซิมก็จะเป็น AIS dtac 2 นะครับสามารถใส่ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นซิมเทพรายปีหรือว่าเป็นซิมแบบเติมเงินนะครับขอแค่มีโปรอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถใช้งานได้นะครับ ครั้งที่1นะครับได้ดาวน์โหลดอยู่ที่ 12.08 นะครับผมเดี๋ยว เราดูครั้งที่2นะครับ ชุดนี้นะครับก็เหมาะสำหรับเรียนออนไลน์หรือว่าเหมาะสำหรับ ทำงานอยู่ที่บ้านนะครับ แล้วก็ ราคาไม่ค่อยแพงนะครับราคาเป็นราคาที่จับต้องได้นะครับ แล้วก็พกพาก็ค่อนข้างสะดวกครับ ใช้ได้ทั้งส่วนของ Wi-Fi แล้วก็สายแลนนะครับผม ในส่วนตรงนี้ผม test อยู่นี้ก็คือต่อผ่านสายแลนนะครับ แต่ในส่วนของ Wi-Fi ก็มีปล่อยออกมาเหมือนกันนะครับ นี่นะครับครั้งที่2ได้ 11.87 นะครับผม เดี๋ยวเรามา test ครั้งที่3นะครั้งสุดท้ายนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะครับอันตัวเราเตอร์ไม่ได้จำกัดนะครับไม่ได้จำกัดจำนวนเครื่องนะครับ แต่ให้ลูกค้าดูตามความเหมาะสมนะครับ เช่นเรามีแพ็กเกจอยู่ที่ 10 เมกไม่ลด speed อย่างเงี้ยยิ่งเราเชื่อมต่อเยอะนะครับ อินเทอร์เน็ตก็จะถูกแชร์นะครับ ออกไปเยอะนะครับ ดังนั้นแต่ละเครื่องก็จะได้รับความเร็วน้อยลงนะครับผม ยิ่งแชร์มากก็ยิ่งได้น้อยมากนะครับ ประมาณนี้เนาะ แต่โดยปกติถ้าเล่นอยู่ประมาณ 3-5 เครื่อง อันนี้ถือว่าสบายๆนะครับ เพราะอินเทอร์เน็ตมันเป็นแบบไม่ลด speed อยู่แล้วนะครับ เห็นไหมครับ ครั้งที่ 3 ก็จะได้ 10.62 นะครับ ประมาณนี้ แสดงว่าตัวนี้ชุดนี้รองรับอินเทอร์เน็ต ได้ตามแพ็กเกจเลยนะครับ ของซิมเทพที่เป็นแบบ 10 เมกไม่ลด speed นะครับผม ทีนี้เราไปดูในส่วนของการใช้งานนะครับ ผมจะลองเข้าในส่วนของ YouTube นะครับ คือ YouTube จะเป็นอะไรที่ใช้การดาวน์โหลดค่อนข้างเยอะนะครับ ถ้าในกรณีที่อินเทอร์เน็ตมันไม่เพียงพอหรือว่ามันไม่เสถียรเนี่ย มันจะมีการกระตุก หรือว่ามีการหยุด หรือว่ามีการไม่เล่นนะครับ หรือว่าเล่นช้าอะไรแบบนี้นะครับ ดังนั้นเราจะลองเข้าดูนะครับว่า เราใช้ชุดนี้เราสามารถใช้งานได้ประมาณไหนนะครับ นี่นะครับ เปิดเข้ามาหน้า YouTube ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวลองเข้าในส่วนของ ตัวนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เข้ามาปุ๊บมันก็รันเลยนะครับ ไม่ได้มี ความกระตุกหรือว่าหยุดรอหรืออะไรแบบนี้นะครับ เพราะว่าอินเทอร์เน็ตมันเพียงพอนะครับ มันก็จะรันไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเปลี่ยนคลิปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็รันให้เลยนะครับ ไม่ได้มี การแบบหยุดหรืออะไรแบบนี้นะครับ เดี๋ยวลองเปลี่ยนไปอีกนะครับ ดูไปด้วยกันนะครับ ประมาณนี้ เห็นไหมครับ ทีนี้ เดี๋ยวผมปิดตัวนี้ก่อนนะครับ ในส่วนของการเข้าเว็บทั่วไปนะครับ เห็นไหมครับ ในกรณีที่อินเทอร์เน็ตมันช้านะครับ ถ้าเราเข้าเว็บแบบเนี้ย ตรงหัวมุมตัวนี้มันจะหมุนนะครับ แต่อันเนี้ยก็คือเข้าได้ปกตินะครับ ไม่ได้มีการหมุนหรืออะไรของตัวเว็บนะครับ แล้วตัวนี้ก็เป็นเบราว์เซอร์ที่ทางผม ไม่ได้มีคุกกี้หรืออะไรแบบนี้นะ ไม่ได้มีประวัติการใช้งานนะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นตัวเบราว์เซอร์ที่ แยกออกมานะครับ ดังนั้นเนี่ยเวลาเราคลิกอะไรอย่างเงี้ย มันก็ไปตามที่เราคลิกนะครับ รันได้ตามปกติเลยนะครับ ครับก็ประมาณนี้ครับสามารถใช้งานได้นะครับเหมาะสำหรับคนที่ อยากมีอินเทอร์เน็ตอยู่ที่บ้านแล้วก็ไม่อยาก เดินสายไม่อยากแบบยุ่งยากอะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถหาซิมที่เรามีอยู่แล้วไปสมัครโปรเน็ตนะครับหรือหาซื้อซิมเป็นพวกรายปีอะไรแบบเนี้ยมาใส่แล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับเคลื่อนที่ก็สะดวกครับใช้งานอยู่กับที่ก็โอเคครับ ประมาณนี้เนาะครับ ครับเดี๋ยวกลับไปดูอีกทีนะครับในชุดก็จะมีประมาณนี้นะครับมีตัวเราเตอร์มีตัวอะแดปเตอร์แล้วมีสายแลนนะครับแล้วก็มีตัวแอร์การ์ดนะครับผม ตัวนี้จะมีอยู่2ชุดนะครับชุดหนึ่งจะเป็นแอร์การ์ด ที่รองรับขนาด 7.2 เมกกับตัวนี้จะเป็นแอร์การ์ดที่รองรับขนาด 21.6 เมกนะครับก็แล้วแต่เลือกใช้งานนะครับผม แต่ส่วนใหญ่ผมจะแนะนำลูกค้าให้เลือกเป็นตัวใหญ่ไปเลยชุดใหญ่ไปเลยนะครับเพราะว่าชุดนี้มันไม่ได้แพงมากนะครับ เดี๋ยวราคาก็จะมีลิงก์ทิ้งไว้ให้นะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ